ซุปเปอร์บาร์บีคิวค่ะโอ้มีผลไม้หน้าร้านขายด้วยนะคะ ทำมุมทั่วๆไป มุมกว้างนะคะ สับปะรดตราดสีทองค่ะ แบรนด์นี้ไม่ต้องห่วงนะคะ อร่อยมาก อันนี้เป็นบาร์บีคิวนะคะ บาร์บีคิวคอยอันนี้คือยังไม่ย่างเนาะ
ค่ะ
แล้วก็เสร็จแล้ว
ค่ะย่าง ใช่ย่าง ลูกค้าสั่งก็ย่างร้อน
ค่ะ ลูกค้าสั่งก็ย่างร้อนๆนะคะ เปิดตั้งแต่กี่โมงคะ 5:30ถึงกี่ทุ่มคะ
4 ทุ่มค่ะ
ถึง4 ทุ่ม แล้วก็บ้านพักก็อยู่ตรงนี้ด้วย สะดวกมากเลยร้านนี้ดีมากค่ะนะคะ
ค่ะ
ดีมาก เอ๊ะไม่เคยมาน่าจะเป็น2 ปีแล้วเนาะ พอมีโควิดแล้วก็ไม่ได้มาเลย
ก่อนหน้านั้นเปิดก่อน
ก่อนหน้านั้นเนี่ยที่นั่งจะเป็นเหมือนที่นั่งแบบญี่ปุ่นนะ
ค่ะ
นั่งกับพื้น
แสดงว่าเป็นลูกค้าเก่า
เป็นลูกค้าเก่า น่าจะจำได้เนาะจำได้ไหมคะจำได้ไหมคะ หรือจำไม่ได้
ไม่เป็นลูกค้าเก่าก็ดีใจมากเลย
<laughs> เออแล้วก็ส่วนที่ย่างอยู่ตรงนู้นใช่ไหมคะ ค่ะ
ย่างอยู่คนละที่กัน
ลูกค้าสั่งก็นำมาปิ้งตรงนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
โอ้โหมีรถเท่ๆจอดข้างหลังด้วย
เออ
อ๋อ นะคะอันนี้แผนกบรรจุน้ำจิ้มเหรอคะ
อ๋อหนูทานก๋วยจั๊บ
อ๋อทำอะไรคะเนี่ย
หนูทานก๋วยจั๊บค่ะ
อ้าวบีคิวทำเอง
ใช่เป็นสูตรที่เราทำเอง
อืม
สูตรของเราเองอะค่ะ
สุดยอดเลย สูตรเอง
ใช่
ของพี่ขอทราบชื่อค่ะ ขอทราบชื่อค่ะ
ขอทราบชื่อคนทำน้ำซอสใช่ไหมคะคุณปูค่ะ
ใช่ใช่ คุณปู อ๋อคุณปูทำน้ำซอสเอ
ใช่
ง
เขามีจำหน่ายนะคะน้ำซอส
เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย ค่ะ
เขามีนำจำหน่ายนะคะ
มีจำหน่ายด้วย
ใช่ใช่
ลักษณะเป็นขวดหรือเป็นลักษณะไหน
เป็นกระติกเป็นแกลลอน เป็นแกลลอนค่ะแล้วแต่ลูกค้าสั่งอะค่ะตอนนี้มีลูกค้าประจำอยู่จันทบุรี
อ๋อเป็นแกลลอน อืม น้ำซอส สำหรับบาร์บีคิวใช่ไหมคะ
ตอนนี้มีลูกค้าประจำอยู่จันทบุรี
อืม
เป็นลูกค้าประจำอะนะคะ
ค่ะ
สั่งเอาไป สั่งเอาไป
ขายแพงเปล่าคะ
เออไม่แพงค่ะ ไม่แพงเลย
<laughs> อืมอืมอืมไม่แพงนะคะมั่นใจว่าไม่แพงเพราะฉะนั้นขายดีแน่ๆก่อนลูกค้าจะเยอะเนี่ยขอพักทานอาหารก่อนใช่ไหมคะ
ไม่แพงเลย สำหรับ คนที่ซื้อเอาไป เอาไป ขายต่อ ใช่ใช่ใช่
อาจจะได้มีพลังเติมพลังเนาะ
เติมพลัง
อืมนะคะเป็นน้ำจิ้มบาร์บีคิวของที่นี่เลยนะคะร้าน ซอสซูเปอร์บาร์บีคิว ร้านก็ชื่อซูเปอร์บาร์บีคิวนะคะ กระปุกละเท่าไหร่คะ
แกลลอนละ200 บาท1 กิโล 2 ขีด
1 กิโล 2 ขีด200 บาท
ใช่ค่ะ
โอ้โหใช้ได้นานเลย
ใช่ค่ะ แต่ถ้ารับไปขายเราจะส่งในราคา5
นะคะ
กิโล700 บาท
5 กิโล700 บาท
ใช่ค่ะสำหรับคนเอาไปเปิดขายอะค่ะ
อืม
ตอนนี้ก็คือส่งอยู่หลายที่เหมือนกันค่ะ
อือฮึ
เขาจะได้เอาไปต่อกำไรด้วย
ใช่เขาจะได้มีกำไรนะอืม
ใช่แล้วคือเราคิดต้นทุนให้เขาแล้วว่าเออ
ขอทราบเบอร์โทรของร้านค่ะ
อ๋อ095ค่ะ
ค่ะ
254 4078ค่ะ
ค่ะอีกครั้งค่ะ
095ค่ะ254 4078ซูเปอร์บาร์บีคิวตราดค่ะ
โอเคค่ะ
เข้าไปดูในเพจได้เลยนะคะ
โอเคค่ะเยี่ยมเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ นี่เขาตกแต่งร้านแบบนำของเก่ามาตกแต่งร้านนะคะ เปิดเพลงให้ฟังเบาๆด้วยนะคะเป็นของเก่านำมาตกแต่งร้านนะคะ